เห็นไหม นะครับนี่ <laughs> จะมาอัปเดตอะไรนะครับ นี่ครับก็เป็น คาบูนะครับ
อะไรยังไม่มี
เปลี่ยนใหม่นะครับ นี่คาบูเป็นคาบูเด็ดนะครับคาบูโปรไม่วิ่งนะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้ครับ <laughs> ไม่ได้ลงคลิปนานนะครับ เนี่ย ครับอยู่ทุ่งนาครับเนี่ย
ไว้มึงซื้อมาเป็นนี่บอกซะ
กลางถนนเลยนะครับรถว่างๆครับ ครับนี่ก็เป็น ดุมครับดุมเป็นดุมเคด้านะครับนี่ ดุมเขียวนะครับท้อนแสงครับ
ไปวิ่ง
ครับนี่ก็เป็นกองเดิมนะครับ
เอากูก้อน
นี่ ครับเป็นกองเดิมนะครับ
เยอะๆเราต้องรอดไว้
นี่ครับเป็นกองเดิม นี่ก็ ปั๊มรอย350 บาทครับโอ้โหรถมาครับแป๊บนึงครับ
ไม่เมน
อ้าว ครับรถมาก็มาอีกแล้วนะครับรถครับ รีบถ่ายนะครับเนี่ย บอกก็เป็นเบาะอันนี้เป็นผ้าเฉยๆนะครับนี่หุ้มเฉยๆนะ นี่ก็เป็นกองเดิมมาอีกแล้วครับ
ไอ้โยกไอ้รถ
รีบรีวิวนะครับนี่ จะประมาณนี้ครับเนี่ยนี่
การตกอันจากวันเนี่ย
นี่กันตกกันของเดิมครับ
บุษคุ
นี่ก็เป็นปั๊มเดิมนะครับ ท่อผ้าครับท่อผ้า
รถมาครับ
ยังไม่มาครับ
ไปเติบ
ครับนี่ก็เป็น มือเบรกเดิมมือ เบรกปั๊มลอยห่างนี่ ครับจากมาจากไกลนะครับนี่ นี่เป็น
มาเร็วไอ้โยมาเร็ว
คอลิดมีโอครับนี่กระบูแดด
พี่
นี่ไรน้ำมัน20นะครับ พอวิ่งอยู่นะครับ ยังไม่มานะครับ นี่ครับท่อ ก็เพิ่งไปบุกขี้ตมมานะครับ
อันนี้นะครับ นี่ห้ามเซ็นเซอร์ครับ
ครับมาแล้วครับนี่
อัพไปห้ามเซ็นเซอร์มึงเซ็นเซอร์หาพ่อมึง
ดูครับ นี่ก็น้ำมันก็จะหมดแล้วนะครับ บอกแค่ก็บอกแคน
นี่
ใส่ตั้งแต่ นานแล้วครับนี่ มาแล้วมาแล้ว โอ้ครับไม่ต้องสนใจนะครับมารีวิวต่อครับนี่ ก็เป็น โอ้ นี่ก็เป็น ยึดกระจกนะครับ80 บาท
จะบอกกับเดียแล้วนะ
นี่ยังไม่รีวิวนะครับ
เอารถ
ก็รวมๆก็จะประมาณนี้นะครับลุงนี่
ส่งเอแบกปูน
ครับก็มาฟังเสียงเลยนะครับนี่ อันมาอีกแล้วครับผมรถครับโอ้โห
มาพอมาแม่งดิ
โคตรเยอะเลยครับวันนี้ นี่ก็เป็นวันเสาร์นะนี่ วันเสาร์ วันนี้เป็นวันลอยกระทงนะครับ
เดี๋ยวจะถ่ายคลิปลอยกระทงให้ดูนะครับ
ครับ เอาไป
สะดุดนะครับ
ครับ
เนี่ย
ยางก็จะมานี้ครับ
หนวกหูจะเรียกเกิน
นี่ครับก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ
ก็ฝากช่อง
ครับ ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับนี่